สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าใหม่จากทาง mototec กันนะ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นที่จับมือถือติดมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวท็อปของทางบริษัท mototec เขานะ รหัสนะครับก็คือมันอยู่ในซีรีส์ Polyflex นะครับ แล้วก็เป็น Polyflex QD ด้วยนะครับ ก็คือ Quick Detach นะปลดเร็ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลดเร็วยังไงนะครับ รหัสรุ่นก็คือ MT-QD01 นั่นเองนะครับ โอเค ก็ตัวนี้นะครับมาในกล่องรูปร่างแบบนี้นะครับ คลิปนี้แจ้งไว้แต่ต้นเลยมันจะยาวสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเนี่ย ผมจะมีคลิปวิธีติดตั้งให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปถ่ายอีก section หนึ่งนะครับ ก็ มาเริ่มที่ตัวสินค้าก่อนนะ ก็ตัวกล่องเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะไม่ใช้กล่องขาวๆแดงๆแล้วนะครับ ให้รู้ไปเลยว่าเป็นตัวท็อปนะครับ เป็นแค่โลโก้เลยนะครับดำๆแบบนี้ทั้งใบนะครับ ก็กล่องก็จะเขียนว่า mototec Polyflex QD แค่นี้นะครับ แล้วก็มีชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ MTQD01 นะครับ ด้านล่างข้างๆกล่องก็ไม่มีอะไรเป็นโลโก้เนาะ อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะครับ อุปกรณ์ในกล่องเนี่ยก็จะมีมาตามนี้นะครับ เราแกะออกมาเราจะได้ของตามนี้ก็คือ 1 ตัว bracket นะครับ แล้วก็มีตัว extension bar 1 อันนะครับ เป็นโพลิเมอร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีถุงใส่ accessory มา ซึ่งเขาก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้ เดี๋ยวผมแกะออกมาก่อน ประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวเนี้ย ต้องบอกว่าเท่าที่ผมลองมานะ มันเป็นตัวที่จับมือถือสำหรับติดมอเตอร์ไซค์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับ ตั้งแต่เล่นมาในช่วงราคาไม่เกิน 500-600 บาทนี่นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้ผมว่ามันดีที่สุดแล้วล่ะ แต่ทีนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อผมก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังทีละส่วนแล้วกันนะฮะว่า ทำไมผมถึงคิดว่ามันดีที่สุด นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีไอ้นี่1อันนะครับ มี extension bar สั้นๆเนี่ย1ตัวนะครับสำหรับใช้กับรถที่ไม่มี handlebar นะฮะ คือ handlebar ซ่อนไว้นะครับ เห็นแต่รูกระจกอย่างเวฟอย่าง NMAX อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถติดตั้งตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นตัวจับบาร์นะครับ ซึ่งเอาไปติดกับตัวที่ยึดโทรศัพท์นะ แล้วก็มียางรองบาร์มาให้2ไซส์นะครับ มียางอันนึงเผื่อมาให้นะ เป็นยางแล้วก็มีกาว2หน้าด้านหลัง สำหรับในกรณีที่บาร์ยังเล็กไปอีกนะครับ ใช้เบอร์เล็กแล้วยังเล็กไปอีกก็สามารถเอานี้มารัดเพิ่มความแน่นได้นะครับ แล้วก็มีประแจหกเหลี่ยมให้1ชิ้น โอเค ตัวนี้ที่บอกว่าผมว่ามันจบที่สุดในท้องตลาดแล้ว เนื่องจากว่า ทางบริษัท mototec เนี่ยเขาก็พยายามจะใช้โน้ตฮาวที่เขามีนะครับ แล้วก็ผลิตสินค้านี้ออกมานะ โดยที่ แก้จุดบกพร่องทั้งหมดนะครับ เท่าที่พบเจอใน ที่จับมือถือในท้องตลาดนะครับ เรามาดูกันทีละส่วนเลย อันดับแรกนะครับ ตัวนี้วัสดุหลักๆเนี่ยจะเป็นพลาสติกโพลิเมอร์เหมือนรุ่น MTP01 นะครับแต่ว่าตัวนั้นจะเป็นเกลียวไขนะตัวนี้มันจะเป็นลักษณะแบบปลดเร็วแบบอย่างนี้นะฮะซึ่งใช้งานได้ดีมากตัวผมก็ใช้อยู่นะผมเอาไปติด XMAX นะต้องบอกว่าตัวนี้วัสดุเป็นโพลิเมอร์ทั้งตัวนะครับก็คือถ้าใครคิดถึงวัสดุนี้ไม่ออกคือมันเป็นพลาสติกสังเคราะห์ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งคล้ายๆกับพลาสติกที่ ใช้ทำด้ามปืนกล็อกหรือว่าปืน HK ในบางรุ่นนะครับพวกวัสดุที่เป็นโพลิเมอร์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นวัสดุแบบนี้แหละนะครับซึ่งข้อดีของวัสดุแบบโพลิเมอร์ก็คือมันจะเบานะครับแล้วมันก็จะเหนียวแข็งแรงนะครับคือมันเนี่ยมันจะดัดไม่หักนะครับมันเป็นวัสดุที่ให้ตัวได้นะครับคือเป็นพลาสติกที่ไม่เหมือนกับพลาสติก ABS ซึ่งมันจะแตกกรอบเวลา ตากแดดตากฝนเลยแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่เป็นนะครับวัสดุมันจะเป็นแบบ พลาสติกที่มีเส้นใยภายในนะครับก็แข็งแรงดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวเมาส์กันนะจุดขายของเขาก็คือระบบ QD นั่นเองหรือระบบ Quick Detach ซึ่งหน้าตามันเป็นแบบนี้หมายความว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนแล้วค่อยมาอธิบายถึงระบบมันว่ามันดียังไง โดยปกตินะครับเวลาเราจะใส่โทรศัพท์มือถือผม จำลองให้ดูตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปติดที่รถนะ ปกติเราจะไขๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราก็เอาโทรศัพท์ใส่เข้าไปใช่ป่ะ อย่างนี้นะแล้วเราก็ไขใช่ไหมฮะ โดยปกติเนี่ยเราจะใช้งานที่จับกันแบบนี้ ถูกป่ะฮะเราจะไขเข้าไปให้มันแน่นแบบนี้นะอย่างนี้นะ แต่ว่าตัวนี้นะครับ มันไม่ต้องแล้วเดี๋ยวใส่มันถูกด้านก่อนติดกล้อง โดยปกตินะครับเราจะไขอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ ล็อกแน่นอย่างนี้แน่นนะครับดึงไม่ออก ไขอีก โอเคไขจนมันแน่นแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาเราจะปลดโทรศัพท์ออกนะครับเราก็หมุน อย่างนี้นะฮะแล้วเราก็ดึงออกไปใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่ต้องแล้วนะครับตัวนี้ลักษณะการทำงานมันเป็นแบบนี้ คือตัวนี้นะครับเราแค่พับออกมาเนี่ยดึงออกได้แล้วนะครับแล้วก็ พอเราโทรศัพท์ใส่นะครับเราก็แค่สอดเข้าไปพึบแล้วเราก็ล็อกตรงนี้โป๊ะมันจะแน่นเนี่ยดึงไม่ออกแล้วเห็นไหมฮะ แค่นี้เองซึ่งในแง่ความรวดเร็วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเร็วกว่าการที่เราจะไปไขอะไรเนี่ยมากเลยทีเดียวนะครับคือเป็นระบบแบบปลดเร็วอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้ นะครับพอเราจะเอาโทรศัพท์ออกเราแค่พับตัวนี้นะครับมันจะมีสลักล็อกตัวนี้อยู่เห็นไหมฮะตัวนี้นะปุ๊บ แล้วก็ดึงออกแค่นี้เองเลยนะครับอันนี้คือจุดขายหลักของเขานะครับในระบบ Quick Detach ซึ่งมันมี รายละเอียดส่วนอื่นมาอีกนะ โอเคอันดับแรกนะครับก็แน่นอนแหละเป็นระบบปลดเร็วซึ่งออกแบบมาได้ดีมากนะครับโดยที่วิธีการ set up หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ทำได้ง่ายนะโดยที่ใช้ลิ้นตัวนี้กดลงไปเพื่อเซตโทรศัพท์นะ ข้อดีข้อแรกนะครับข้อที่2คือตัวที่ใช้ตั้งขนาดโทรศัพท์เป็นไกด์เนี่ยนะครับตัวนี้แทนที่เขาจะทำเป็นน็อตฟรีๆเลยเห็นได้ยินเสียงไหมฮะ เขาจะมีเฟืองอยู่ข้างในนะครับเพื่อไม่ให้มันคลายเวลามันหนีบโทรศัพท์อยู่นะครับมันจะไม่มีทางคลายเลยเพราะว่าถ้าตัวนี้ถูกรั้งไว้แบบนี้ตัวนี้มันหมุนไม่ได้นะครับถ้าตัวนี้ถูกรั้งไว้ด้วยแรงบีบของตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะถูกล็อกไว้ไม่ให้หมุนนะครับทำให้โอกาสคลายเองเนี่ยไม่มีเลย นะครับแล้วก็ส่วนที่3นะครับที่เป็นจุดขายของทางตัวนี้ที่เขาแก้ปัญหามาคือถ้าจะสังเกตนะครับจะเห็นว่ารุ่นเนี้ย ตัวขาจับนะครับในส่วนบ่าที่รองรับเครื่องเนี่ยมีขนาดกว้างมากนะครับซึ่งแปลว่าท่านที่ใช้เคสโทรศัพท์หนาๆนะครับถ้าไม่หนาจนโอเวอร์นะครับหนาแค่ประมาณแบบอย่างหนาแบบที่ไม่ใช่หนาจนตั้งใจหนาให้มันล้นออกมานะครับผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับเอาเป็นว่าเคสหนาในส่วนใหญ่เนี่ย 95% เนี่ยสามารถใส่ลงไปได้หมดนะครับคือใส่ลงไปแล้วมันจะไม่เกยขึ้นมาอย่างในบางรุ่นนะครับเราจะเห็นว่าเวลาใส่ที่จับแล้วมันจะเกยแบบนี้นะครับด้วยความที่ตัวเคสมันหนากว่าช่องขาจับแต่ว่าตัวเนี้ย ช่องมันใหญ่นะครับคือกว้างมากเลยนะครับช่องเนี้ยกว้างพอที่จะใส่เคสหนาๆอย่างตัวนี้นะครับเป็นเคสแบบหนานะครับตัวกันกระแทกนะครับของตัวสเปคเขานะเห็นไหมฮะ14 Pro Max นะครับใส่ไปเนี่ยนะครับยังเหลือที่เลยเห็นไหมฮะเนี่ยยังมีช่องไฟเหลืออยู่ด้านบนอีกประมาณสัก3มิลเลยเผื่อเคสหนากว่านี้ก็ยังใส่ได้นะครับทำให้มั่นใจได้นะครับว่าเวลาเราล็อกโทรศัพท์เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะแน่นหนาเพราะว่าตัวโทรศัพท์เนี่ยมันไม่เกยออกมาจากขอบเห็นไหมฮะเนี่ยอันนี้คือขอบเคสนะ อย่างนี้นะครับเห็นไหมครับว่าตัวนี้มันจะอุ้มขอบเคสไว้ไม่ได้มากดอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับอันนี้คือ3จุดหลักนะครับที่เป็นข้อดีของตัวนี้ที่เขาแก้ปัญหา ของทางตัวจับโทรศัพท์ในท้องตลาดมานะครับสำหรับตัวนี้นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการ set up อะไรต่างๆนะครับแต่ว่า ในส่วนของรายละเอียดสินค้าเนี่ย มีประมาณนี้อ๋อลืมขอโทษนะครับขอโทษโอเคอันนี้คือเราดูข้อดีของตัวนี้ไปแล้วนะครับ โอเคมาดูตัวส่วนของบาร์เสริมบาร์เสริมก็เป็นวัสดุแบบเดียวกันนะครับผมเคยเอาไปทำ test แล้วนะในคลิปไม่รู้เคยดูกันไหมฮะผมเอารถทับเอาอะไรแล้วนะครับไม่เจ๊งนะครับตัวนี้พยายามจะดัดให้หักก็ไม่หักนะครับเป็นวัสดุแบบเดียวที่ใช้ผลิตตัวมันนะครับ เป็นโพลิเมอร์เช่นกันนะครับแล้วก็ทำการแบบเซาะร่องด้านในไว้เพื่อให้ลดน้ำหนักนะครับแต่ว่ามีโครงสร้างอยู่นะจะได้ไม่เสียความแข็งแรงนะครับแล้วก็ ในส่วนของ bush ตัวนี้นะครับ เขาก็ใส่โลหะไว้นะครับเป็นแหวนโลหะเนี่ยซึ่งปั๊มติดกับตัวบาร์นี้มาเลยเพื่อให้ เวลาเราไปไขติดกับกระจกมองข้างแล้วเราไขแน่นๆนะครับตัวเนื้อพลาสติกตัวโพลิเมอร์เนี่ยมันจะไม่บี้ตามแรงไขของน็อตลงไปเพราะว่ามีชิ้นส่วนเป็นโลหะรับแรงอยู่นะครับ โอเคทีนี้มาถึงส่วนหูบาร์นะครับที่ใช้ยึดกับตัว bracket เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นวัสดุอีกแบบแล้วตัวหูบาร์เนี่ยด้วยความที่เขากลัวคนใช้ไม่มั่นใจนะครับตัวหูบาร์เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมขึ้นรูปมาทั้งชิ้นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมสีมันไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยตัวโพลิเมอร์เนื้อจะสีแบบนี้ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมแล้วครับแล้วก็ทำผิว anodize แบบสีดำมานะครับโดยที่ ตรงปลายบอลเนี่ยนะครับก็เป็นวัสดุแบบโพลิเมอร์เพื่อให้เข้าไปอยู่ในเวลาอยู่ในร่องนี้มันจะสามารถไขล็อกได้แน่นกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวอลูมิเนียมเนี่ยนะครับมันยาวถึงสุดนี่นะคือตัวนี้มันเป็นตัวเดียวกับตัว Polyflex MTP 01 แหละถ้าผมเคยทำแบบ แบบแกะไว้แล้วนะครับ แบบผ่าให้ดูนะ ท่านใดงงก็ลองย้อนไปดูกันได้ตัวนี้มันเป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็คือตัวก้านอลูมิเนียมตัวนี้มันจะยาวถึงสุดหัวบอลตรงนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็ทำเป็นรูปหัวสามเหลี่ยมไว้นะครับ เพื่อไม่ให้บอลมันหลุดนะครับ แล้วเขาทำการหล่อตัวโพลิเมอร์เนี่ยมาหุ้มตัววัสดุโลหะนี่อีกทีนะครับ ข้อดีคือเราจะได้ความ smooth แบบโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ไขได้แน่นแบบโพลิเมอร์ แต่ว่าได้ค่าความแข็งแรงของตัวอลูมิเนียมอลลอยด้วย เนื่องจากว่า ตัวขาตัวนี้มันยาวถึงสุดนี่เลยนะครับ ไม่ใช่แค่ตรงคอ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ามันจะไม่หักแน่นอนนะครับ เนื่องด้วยความที่ตรงนี้อลูมิเนียมชิ้นนี้ถึงปลายตรงลูกบอลตรงนี้เลยนะครับ มันเป็นอลูมิเนียมชิ้นเดียวกันนะครับ ให้นึกภาพก็คือมันเหมือนหัวกระสุนนะ แล้วก็เขาเอาสีดำเนี่ยมาหุ้มไว้อีกทีหนึ่งนะครับ มาหล่อหุ้มไว้อีกทีนะครับ ทำให้ ได้ทั้งความ smooth แล้วก็ได้ทั้งความแข็งแรงของตัวอลูมิเนียมที่มาถึงปลายนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ลักษณะการขันล็อกก็เป็นแบบใช้หกเหลี่ยมไขแบบนี้นะครับ แต่ตรงนี้เขาจะใช้เป็นบานพับนะครับ แข็งแรงดีทีเดียวนะครับ สามารถอ้าอึ๊บอัพอย่างนี้ได้นะครับ เป็นบานพับ นะครับ แล้วก็ยางรองบานเนี่ยเขาให้มา2ไซส์นะ ในส่วนมาตรฐานก็จะใช้กันไซส์เล็กนี่แหละ แต่ว่าสำหรับรถบางรุ่นที่ใช้ fat bar เราก็จะใช้ยางรองชิ้นใหญ่ นะครับ ก็รายละเอียดของตัวสินค้าเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้มาถึงส่วนวิธีการใช้งานและ setup กันก่อน อันดับแรกนะครับ เราต้องเลือกก่อนเลยว่ารถเราที่จะใช้เนี่ย เป็น handlebar หรือว่าเป็นตัวแบบไม่มี handlebar นะครับ ถ้าไม่มี handlebar เราต้องใช้อันนี้นะครับ แต่ว่าถ้ารถที่มี handlebar ก็ใช้แค่ตัวนี้ไม่ต้องใช้ตัวนี้นะฮะ อันดับแรกนะ ให้เราทำการติดตั้งตัว bracket กับตัวขาจับเนี่ยเข้าไปด้วยกันก่อน โดยวิธีการติดตั้งก็คือคลายสกรูตัวหลังนี่ออกมาตัวล็อกนะครับ อ๋อลืมให้ดูนะฮะ ตรงเนี้ยตัวเบ้าสกรูตัวเนี้ยมันยึดอยู่กับตัวโครงโพลิเมอร์ตัว bracket เนี่ยด้วยน็อตหกเหลี่ยมแบบข้างในเป็น stainless steel นะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเกลียวมันจะรูดหรืออะไรนะครับ ตัวน็อตตัวนี้ผมรื้อมาดูแล้วนะครับ มันไขอยู่บนโครงสร้างด้านในแล้วเขาก็ทำการฝังเกลียวโลหะไว้ด้านในตัวนี้ด้วยนะครับ คือน็อตตัวนี้มันไขอยู่บนเกลียวโลหะนะครับ ไม่ใช่ไขอยู่บนเนื้อพลาสติก เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวเกลียวมันรูดหรือว่าเวลาไขเข้าหรือไขออกแบบแกะออกมาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วมันจะเสียหายนะครับ มันไขอยู่บนเกลียวสแตนเลสนะครับ ไว้ใจได้เรื่องความแข็งแรงเลยนะครับสำหรับ ท่านใดที่ยังไม่ดูก็เหมือนเดิมนะ ลองแวะไปดูคลิป P01 MTP01 ที่ผมเคยทำแบบแกะออกมาให้ดูไว้ก่อนได้นะครับ โครงสร้างหลักข้างในมันจะคล้ายๆกันนะฮะ โอเค หลังจากที่เราแกะน็อตตัวนี้ออกมาเพื่อทำการติดตั้งนะครับ ให้เราทำเอาตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วคล้องตัวนี้ไว้แบบนี้ โดยหันด้านที่เป็นแบบอย่างเงี้ยนะครับ มันจะถอดมาท่านี้ใช่ป่ะ ก็เอาด้านเนี้ยคล้องไว้นะครับ เอาด้านที่จะไขใส่เข้าไปอย่างนี้ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการเอาตัวเนี้ยยัดเข้าไปแบบนี้ มันจะแน่นนะครับ เนี่ยแค่จริงๆยังไม่ได้ไขล็อกนะเนี่ยก็แน่นแล้วนะครับ แล้วเราก็ทำการไขตัวนี้เข้าไปนะครับ ตามเกลียวมันแบบนี้นั่นเอง นะครับ ก็คือจริงๆมันง่ายๆแหละ ผมทำให้มันดูยากไปอย่างนั้นเองนะฮะ ก็ไขเข้าไปเนี่ยมันจะแน่นแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวค่อยไปติดตั้งที่รถเราค่อยไปปรับแน่นอีกที แต่ว่าเนี่ยให้ดูก่อนว่ามันไขล็อกได้แล้วนะครับ ถ้าคลายมันก็จะลื่นหน่อยนะครับ ถ้าไขล็อกมันก็จะแน่นนะครับ แบบนี้นั่นเอง ตอนนี้สำหรับรถที่ ใช้แค่ handlebar นะครับก็ set up แค่นี้สามารถไปติดตั้งที่รถได้แล้วแต่ว่า ในกรณีรถที่แบบไม่มี handlebar นะครับอย่างพวกเวฟหรืออะไรเงี้ยนะครับก็จะต้องติดตัวนี้เสริมเข้าไปด้วยนะครับในกรณีที่เราไม่มีบาร์ยาวหรืออะไรอย่างนี้นะครับวิธีการใส่ตรงนี้ก็แบบนี้นะครับแต่ผมแนะนำว่าอันนี้ผมติดให้ดูก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนติดตั้งจริงๆอ่ะจะแนะนำว่าให้เอาตัวนี้ไปติดที่รถก่อนแล้วค่อยเอาตัวนี้ไปใส่มันจะง่ายกว่านะครับแต่ว่านี่เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนนะครับน็อตทุกตัวที่เขาให้มาเป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องสนิมในระยะยาวนะครับก็ให้เอาตัวนี้มาคล้องไว้ที่บาร์แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจริงๆขั้นตอนนี้เราควรไปทำที่รถนะครับตัวบาร์เขาก็มีบาร์ไว้กันมันรูดหลุดออกมาเนี่ยมันออกไม่ได้นะครับ ขนาด 22 มิลนะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแบบนี้นะ ครอบลงมาอย่างนี้ ปรับตั้งให้ได้ตำแหน่ง เดี๋ยวผมหมุนก่อน แบบนี้นะครับแล้วก็ ทำการเอาน็อตเนี่ยเมื่อกี้มีแหวนตัวหนึ่งด้วยผมทำกิ้งหล่นไปไหนไม่รู้ โอเคอันนี้ใส่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะเดี๋ยวติดตั้งจริงจะอธิบายละเอียดอีกทีนะตอนถอนท้ายนะครับ ก็แบบนี้เป็นอันเสร็จแล้วนะครับคือโดยเราติดที่รถเนี่ยถ้ามีบาร์ก็จะหนีบอยู่ที่บาร์รถก็จะมีแค่นี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่ใช้กับกระจกรูกระจกมองหลังนะตรงปั๊มเบรกนะครับก็จะติดอยู่ท่าแบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นหนีบตรงนั้นนะครับอยู่ที่รูหูกระจกเอากระจกมองข้างทับเป็นอันเสร็จใช้งานได้แบบนี้นั่นเองนะครับสำหรับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างนี้นะครับจะหันเข้าหันออกอะไรแล้วแต่เรานะจะท่านี้อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดข้างซ้ายข้างขวานี้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับจะหันเข้าหันออกไปก็แล้วแต่เรานะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะติดกันท่านี้แหละคือ ติดฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ให้ตัวนี้มันเยื้องเข้ามาใกล้ทางเรามากขึ้นให้มันอยู่ตรงใกล้ใกล้ใกล้ศูนย์กลางมากขึ้นนะครับแต่ว่าตรงนี้แล้วแต่ความถนัด โอเค หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วท่านี้นะครับเวลาอยู่ที่รถเนี่ยทีนี้ก็จะมาดูวิธีการ set up กันนะครับวิธีการใช้งาน นะฮะอันดับแรกเนี่ยเราจะทำการปรับตั้งค่าโทรศัพท์ที่เราจะใส่เนี่ยเพียงครั้งแรกแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะว่าครั้งต่อไปเนี่ย เราจะไม่ต้องทำแล้วเนื่องจากว่ามันจะจำค่ามันไว้นะครับมันก็จะสามารถพับเข้าพับออกได้อ้อแล้วก็ลืมบอกนะครับ ข้อดีอีกอย่างของตัวนี้นะครับสำหรับตัว MTQD01 ก็จะเหมือนตัว MTP01 ด้วยความที่มันเป็นโพลิเมอร์นะครับ ประกอบกับชิ้นส่วนโลหะต่างๆนะครับแกนที่เราเห็นเนี่ยเป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับที่เราเห็น 3-4 แกนนี่นะเป็นสแตนเลสยกเว้นแกนนี้นะครับจะเป็นเสื้ออลูมิเนียมนะครับจะมีขนาด diameter ที่ใหญ่กว่าอันอื่นนะครับข้อดีของการที่มันเป็นแบบนี้นะครับมันมีสปริงรั้งมันไว้เห็นไหมครับเนี่ยถ้าเกิดว่าผมกดมันจะเด้งออกมาอย่างนี้นะมันมีสปริงเนี่ยพยายามกางมันไว้ตลอดข้อดีคือมันจะไม่มีเสียงเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้จริงๆต้องไปพูดตอนส่วนต้นนะผมลืมขอโทษทีนะครับมันจะเป็นตัวที่ไม่มีเสียงเลยนะครับเนี่ยเราจะกางค้างไว้ใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ยคือใส่ iPhone 14 Pro Max ตอนนี้ยังหลวมเลยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย นะครับคือกางไว้เยอะเลยนะเนี่ยมันก็ไม่มีเสียง นะครับเนี่ยผมเอาไมค์มาจ่อให้ฟังก็ได้มันจะไม่มีเสียงนี่ไมค์ผมนะนี่นะ เนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะแทบไม่มีเสียงเลย เนื่องจากว่า ชิ้นส่วนที่มันสัมผัสกันเนี่ยมันเป็นลักษณะของโลหะกับตัวโพลิเมอร์ที่สัมผัสกันรวมถึงมีแรงสปริงที่รั้งตัวนี้ให้อ้าไว้ตลอดนะครับทำให้มันจะไม่มีเสียงเวลาเราขี่ไปต่อให้เราไม่ได้ใส่โทรศัพท์แล้วเราค้างไว้ที่รถเงี้ยมันก็จะไม่มีเสียงแกะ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 เหมือนเสียงโลหะกระทบกันนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดข้อดี นะฮะ ทีนี้มาถึงเรื่องของการ set up นะครับการ set up เนี่ยนะครับอันดับแรกนะครับให้เราทำการลอกพลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะครับอันนี้คือถึงส่วนวิธีใช้แล้วนะ ให้เราลอกพลาสติกตรงนี้ออกก่อนจะเห็นว่ามันมีพลาสติกตรงนี้2แนวนะครับเป็นลิ้นพลาสติกแบบนี้ให้ลอกออกไปเลยนะครับแบบนี้นะผมลอกให้ดูครึ่งหนึ่งแล้วกัน จะได้เห็นว่ามันมีพลาสติกอยู่แบบนี้นะครับ มันเป็นยางนะครับคือยางตัวนี้มันมีหน้าที่ทำให้โทรศัพท์เวลามันอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีแรงเกาะมากขึ้นคือเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างตัว bracket กับตัวโทรศัพท์รวมถึง ลดการสั่นด้วยนะฮะแล้วก็ทำให้โทรศัพท์เนี่ยมันอยู่แน่นกว่า การที่จะปล่อยมันไว้ลื่นๆแบบนี้นะครับเพราะว่าอย่างนี้โทรศัพท์มันจะลื่นๆนะฮะ แต่ถ้าเราแกะออกไปเลยตรงนี้มันจะหนึบขึ้นเลยมันจะเป็นแบบหนึบๆนะครับเนี่ยผมพับให้ดูครึ่งหนึ่งมันก็จะหนึบขึ้นเวลามันสัมผัสกับตัวเครื่องนะครับทำให้มันไม่เลื่อนหลุดออกมาง่ายนั่นเองแต่ว่าตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับบางคนก็ไม่แกะนะครับเขาดึงออกดึงเข้าดึงออกง่ายมันลื่นๆนะครับแต่ว่าแนะนำว่าให้แกะออกไว้ดีกว่ามันเป็นยางนะครับแกะออกมันจะหนึบกว่านะครับ หลังจากที่เราแกะยาง2เส้นนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วผมดึงทิ้งไปเลยแล้วกัน อ่ะอย่างนี้นะฮะ หลังจากที่เราแกะยางเส้นแนวนี้ออก2เส้นแล้วนะครับตอนนี้เวลาเราวางโทรศัพท์ไปมันก็จะเนี่ยมันจะหนืดๆแล้วเห็นไหมฮะพอมันมียางเกาะอยู่เนี่ยนะครับตัวยางเนี่ยมันจะสัมผัสกับ ตัวหลังเครื่องโดยตรงมันก็จะหนืดๆนะครับทำให้เนี่ยแค่ยังไม่ต้องบีบแน่นนะครับมันก็แน่นแล้วเนี่ยแค่เอามือบีบนะยังไม่ต้องล็อกเลยมันก็แน่นแล้วนะครับ หลังจากที่เราแกะยาง2เส้นนี้ออกแล้วนะครับวิธีการ set up โทรศัพท์เขาออกแบบมาแล้วนะครับง่ายๆเลย ตอนมามันเป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวผมไขกลับก่อน ถ้าจะหมุนเร็วก็ให้บีบขาไว้นะครับแล้วก็ ค่อยหมุนเข้าไปแต่ถ้าเราหมุนเลยมันจะดังแก๊กๆแบบนี้นะครับมันจะคลายได้ช้าเพราะว่ามันเป็นระบบล็อกของมันเพื่อไม่ให้มันคลายตัวเองนะครับ ตอนมามันเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการ set up คือง่ายๆเลยนะครับตัวนี้มันพับมาอยู่อย่างนี้นะครับอันดับแรกให้เราคลายตัวนี้ออกมาก่อนนี่คือเป็นวิธี set up แบบเร็วนะ คลายตัวนี้ออกมาก่อนนะครับจากนั้น ไขตัวนี้ออกมานะครับบีบไว้ก่อนก็ได้มันจะได้ปั่นได้นะครับ ให้มันใหญ่กว่าโทรศัพท์เราไปก่อนแบบนี้เลยนะครับนี่คือหลวมนะหลังจากนั้นนะครับ เราไม่ต้องมาคอยพับเข้าพับออกเพื่อลองล็อกนะครับแบบนี้มันเสียเวลานะครับเรากางลิ้นไว้นะครับแล้วกดลงไปด้านนี้ให้มันสุดเห็นไหมครับว่ามันจะกดเข้าไปสุดเหมือนกับตอนล็อกแหละแต่ว่ามันไม่ล็อกเท่านั้นเองเป็นการเหมือนกับเช็คว่ามันฟิตหรือยังนะครับเรากดตัวนี้ไว้นะครับหลังจากนั้นเราไขตัวนี้เข้ามาให้แน่น แบบนี้เลย เนี่ยนะครับผมจะกดตัวนี้ไว้ให้มันสุดอย่างนี้นะเป็นการ set up ถ้าอยู่ที่รถมันจะทำได้ง่ายกว่านะครับไขเข้ามาจนมันแน่นเลยแบบนี้นะครับ อย่างนี้ หลังจากที่ผมไขอย่างนี้แล้วนะครับตอนนี้เราจะได้ค่ามันละซึ่งเนี่ยก็คือค่าที่เราจะใช้ในการล็อกโทรศัพท์เรานะครับจากนี้ไปผมทำแค่นี้นะครั้งต่อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วมันจะอยู่ที่รถเราค้างท่านี้เลยพอเราจะใช้โทรศัพท์นะครับเราจะใส่นะฮะเราแค่โทรศัพท์ใส่เข้ามาแล้วเราก็กดล็อกตรงนี้โป๊ะมันก็แน่นแล้วเนี่ยนะครับไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ เนี่ยอ่ะ สะบัดให้แม่งหลุดเลย เนี่ยไม่มีทางหลุดเลยนะครับเพราะว่ามันบีบไว้เนี่ยค่อนข้างแน่นนะครับรวมถึงเจืองที่ผมบอกนะคือตัวขาเนี่ยมันหุ้มโทรศัพท์ค่อนข้างมิดนะครับทำให้เนื้อที่สัมผัสระหว่างโทรศัพท์กับตัวยางรองด้านในเนี่ยมันเยอะนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามลองดึงให้ดูนะ เนี่ยดึงไม่ออกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองดึงให้ดูนะครับเจ็บมือเหมือนกัน อ่ะอย่างนี้ก็ได้จะได้เห็นผมออกแรงจริงนะนี่นะบีบอย่างนี้ก็ได้เนี่ย ไม่ออกนะครับ แค่นี้เองนะครับแล้วเวลาปลดนะครับ ในกรณีที่เราจะปลดเดี๋ยวผมล็อกก่อน นะครับเนี่ยคือแน่นแล้วนะครับเครื่องไม่กระเด็นออกมาแน่นอนนะครับแล้วเวลาปลดนะครับเราก็แค่แทนที่เราจะต้องมาไขแกะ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 แบบนี้นะครับก็ไม่ต้องแล้วนะครับเราแค่พับแค่นี้โป๊ะ ดึงเครื่องออกได้เลยโคตรสะดวกนะครับบอกเลยตัวนี้ผมใช้จริงอยู่นะครับก่อนจะสั่งมาขายนะผมเลยรู้ว่า ในส่วนตัวผมอ่ะผมให้ว่ามันเป็นตัวที่แบบน่าจะดีที่สุดในท้องตลาดตอนนี้แล้วล่ะของที่จับโทรศัพท์มือถือในเรทราคาประมาณไม่เกิน 500-600 บาทเนี่ยนะครับรับรองว่าตัวนี้ชนได้ทุกตัวแน่นอนเพราะว่า ยังหาข้อติไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลดเร็วหุ้มโทรศัพท์ได้ครบ ได้สูงนะครับหุ้มโทรศัพท์ใช้เคสหนาได้ว่างั้นดีกว่าอธิบายง่ายสามารถตัวขาจับสามารถใช้เคสหนาได้นะครับแล้วก็ปลดเร็วนะครับไม่มีเสียงรวมถึงน้ำหนักเบาด้วยนะครับเพราะว่าเป็นวัสดุเป็นโพลิเมอร์นะครับแต่ยังคงส่วนที่แข็งแรงเขาก็ยังทำเป็นโลหะไว้อยู่นะครับตัวนี้ผมเลยมองว่าน่าจะตอบโจทย์ทุกท่านแล้วล่ะสำหรับที่จะใช้โทรศัพท์นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ setup ง่ายนะไม่ต้องมา คอยหมุนเข้าหมุนออกนะครับเพียงแค่นี้กดไว้อย่างนี้แล้วก็ไขให้แน่น นะครับกดไว้ด้านนี้อย่างนี้นะ เป็นอันใช้งานได้ล็อกปุ๊บจบแค่นี้เอง นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปลอยติดตั้งที่รถให้ดูนะแล้วเดี๋ยว เราค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับแล้วก็นี่เป็นวิธีการติดตั้งนะครับ mototec นะครับ MT-QD01 นะฮะอันนี้คือผมจะติดกับรถ Yamaha X-Max นะครับซึ่ง มันไม่ได้เห็น handlebar นะครับ handlebar จะถูกซ่อนไว้ใต้ครอบนี้ซึ่งวิธีการติดตั้งอันนี้ก็จะใช้ได้กับรถสไตล์นี้หมดนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นรถที่เห็น handlebar แบบ PCX หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็จะไม่ต้องใช้นะครับจะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวไปหนีบที่ handlebar ได้เลยนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันที่เราจะติดตั้งไอตัวบาร์นี้ก่อนบาร์สั้นตัวนี้นะครับ ผมจะติดไว้ที่รูกระจกนะซึ่ง ถ้ารถที่มีกระจกมองข้างก็ให้เราวางแบบนี้เรากระจกมองข้างทับไปนะครับแต่ว่ารถผมไม่มีกระจกมองข้างน็อตตัวนี้ก็จะใช้แทนกระจกมองข้างนะครับ ก็ติดตัวนี้เข้าไปก่อนแบบนี้นะครับหลังจากนั้นผมก็จะทำการไขมันให้แน่นนะ โอเคอย่างนี้ นะครับ หลังจากที่ใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้มันจะใช้ยางรองบางยางรองบาร์นะครับเบอร์ 22 มิลซึ่งเขาจะติดมาอยู่แล้วแหละเป็นไซส์เล็กนะครับ ก็ให้เราทำการประกอบเข้าไปตามในคลิปที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านะหลังจากนั้นนะครับให้เราคลายตัวนี้ออกมาแบบนี้ นะครับไม่ต้องคลายมาหมดก็ได้นะครับมันมีแหวนอยู่ข้างในเดี๋ยวแหวนมันจะหลุดหายนะ เอายางมาใส่แบบนี้นะครับจะง่ายกว่านะ เนี่ยนะครับเขาจะเขียนบอกไซส์ไว้เลยว่าเป็น 22 มิลนะครับเอายางมาใส่ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับกลางๆก็ได้ นะฮะแล้วเราค่อยเอาตัวนี้มาใส่เข้าไป ถอดออกมาก่อนก็ได้นะครับมันจะใส่ง่ายแต่ว่าให้ระวังมันจะมีแหวนตัวหนึ่งเดี๋ยวมันจะหายนะ เนี่ยมันจะมีแหวนตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ปลายน็อตตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ผมเอามาครอบเข้าไปแบบนี้ นะฮะเอามุมนี้เลยครับ แล้วก็ทำการไขมันลงไปอย่างนี้ แค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็ตั้งองศาตรงนี้ได้2ตำแหน่งนะคือตรงนี้เราจะเงยขึ้นเงยลงอะไรก็ได้นะครับเพราะตรงนี้มันปรับได้อีกนะครับก็ดูเอาว่าเราถนัดแบบไหนนะตัวนี้เราจะตั้งสูงขึ้นมาก็ได้นะครับหรือว่า เราจะปล่อยต่ำก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่ว่าถนัดใช้งานตำแหน่งไหนนะนี่ผมปรับไว้กลางๆแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ดูว่าองศาการปรับจริงๆมันปรับได้ขนาดไหน แล้วเราก็ไขตัวนี้ให้แน่นนะครับ ฟึบ อย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้ก่อนนะครับเนี่ยเราก็จะได้ตำแหน่งที่เราใช้งานนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะเอียงขึ้นเอียงลงตรงนี้มันมีที่ปรับนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับปรับคลายซะก่อนนะฮะแล้วมันจะเลื่อนได้ อย่างนี้นะ หลังจากที่เราได้ตำแหน่งแล้วนะครับก็ไขน็อตตัวนี้ล็อกเข้าไปให้มันแน่น นะครับแค่นี้เองนะครับมันก็จะแน่นแล้วนะฮะ ก็หลังจากติดตั้งเนี่ยตำแหน่งจะประมาณนี้สำหรับการติดตั้งโทรศัพท์ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ ทำอย่างที่ผมแจ้งนะ ในอย่างนี้นะครับคลายออกมาก่อนนะครับจากนั้นนะครับตัวนี้ปลดไว้ แล้วก็ขอยืมโทรศัพท์หน่อยพี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการใส่ลงไปจากนั้นกดเช็คด้านนี้นะครับ กดเช็คด้านนี้นะฮะเดี๋ยวนะ เช็คให้มันสุดด้านนี้นะครับด้านนี้ กดไว้อย่างนี้นะครับให้มันหุบเข้ามาแล้วก็ไขตัวนี้ให้แน่น นะครับ เนี่ยไขด้านนี้ให้มันแน่นเลยนะ จากนี้นะครับนี่ก็จะเป็นค่าที่เราใช้แล้วพอทีนี้เรากดล็อกมันจะล็อกได้เลยนะครับถ้ารู้สึกว่ายังไม่แน่นก็สามารถไขเข้าได้อีกประมาณสัก 2-3 แก๊กก็ได้ เนี่ยนะครับแน่นจนเราพอใจมันจะเป็นค่าคร่าวๆเนี่ยแน่นแล้วนะครับเวลาปลดก็แค่นี้เองดึงออกได้เลยใส่ก็แค่นี้ปั๊บล็อกเรียบร้อย นะครับ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับ mototec ตัว MT-QD01 นะครับก็วิธีติดตั้งประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูช่วงสรุปกันต่อเลยขอบคุณครับ
มาถึงส่วนสรุปกันนะครับสำหรับ mototec นะครับ Polyflex QD MT QD01 นะฮะก็ หลังจากที่เราดูวิธีการติดตั้งไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงส่วนสรุปกันคือเหมือนที่ผมพูดไว้แต่ต้นคลิปแหละตัวเนี้ย ถ้าให้หาข้อติเนี่ยพูดจริงๆเลยนะครับยังไม่มีข้อติเลยนะครับรวมถึงฟังก์ชันเสริมที่เขาทำให้มันปลดได้เร็วเนี่ย มันก็ยังไม่มีจุดอะไรให้ตินะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนบานพับซึ่งเห็นไหมครับว่ามันก็แข็งแรงดีนะครับพินที่ใช้เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ตัวสลักล็อกเนี่ยค่อนข้างหนานะ spacing เวลาเปิดเข้าเปิดออกเนี่ยหยิบโทรศัพท์เข้าออกได้ง่ายคือไม่ติดแน่นะครับบางรุ่นเนี่ยเคยมีปลดเร็วมาแล้วแต่มันออกมาแค่นี้นะครับที่สุดก็ต้องมาไขอยู่ดีนะครับ ตัวนี้ให้หาข้อติเนี่ยถ้าดูจากโครงสร้างเนี่ย ด้วยเท่าที่ผมมองเนี่ยยังหาข้อติไม่เจอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบานพับอย่างนี้นะครับหรือว่าตัวปรับตั้งนะครับซึ่งเขาก็มีเฟืองอยู่ด้านในนะครับตรงนี้ถือว่าคิดมาดีมากเลยนะครับทำให้มันจะไม่คลายตัวเองไม่ว่าเวลาเราขี่แล้วเราตั้งค่าไว้ตรงไหนมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับมันจะไม่คลายเองแน่เพราะว่ามันมีเฟืองล็อกอยู่คือ จะหมุนเนี่ยต้องตั้งใจหมุนแน่นอนนะครับมันถึงจะคลายได้นะครับถ้ามันไม่มี แรงหมุนจากตรงนี้นะครับตัวมันจะคลายเองไม่ได้ไม่ว่ามันจะสั่นสะเทือนยังไงก็ตามเพราะว่ามันมีเฟืองๆเนี่ยล็อกไว้แบบนี้นะครับผมคลายให้ดูอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นช่องๆร่องๆเงี้ยนะครับเพื่อให้ตัวนี้ลงไปแล้วมันอยู่แก๊กแก๊กแก๊กแบบนี้นะครับไม่คลายเองแน่นอนนะครับ ก็น่าจะเป็นที่จับโทรศัพท์ที่ดีที่สุดแล้วล่ะเท่าที่ผมเคยลองเล่นมานะ ประมาณนี้นะครับยังไม่มีข้อติเลยชอบมากเลยตรงที่ มันใส่เคสหนาได้เนี่ยนะครับเพราะว่าผมเองเป็นคนชอบใช้เคสโทรศัพท์แบบหนาๆนะครับซึ่งมันจะมีปัญหากับที่จับโทรศัพท์บางรุ่นนะคือมันหนีบได้แต่มันจะมาหนีบปริมๆอยู่แบบนี้นะครับมันจะหนีบแล้วปริมๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันก็มีความไม่มั่นใจอยู่บ้างนะครับก็ในส่วนของตัวนี้นะครับราคาจำหน่ายเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณที่699 บาทนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้ทางร้านจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับซึ่งก็ช่องทางเดิมเลยนะทาง Shopee อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ผมจะลงลิงก์ไว้นะก็จะจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับตัวนี้จะจำหน่ายอยู่ประมาณ399 บาทหรือ400กว่าบาทเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวทีมขายเขาจะไปจัดการนะครับแต่ว่าอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะครับราคาจะอยู่เพียงแค่ไม่เกินประมาณแถวๆ400 บาทบวกลบนิดหน่อยเท่านี้เองได้ไปทั้งชุดแบบนี้นะครับมีทั้ง ตัวบาร์เสริมสั้นนะครับแล้วก็ตัว bracket นะครับรวมถึงอ c เซสซอรี่ยางรองอะไรต่างๆเนี่ยให้ไปทั้งชุดเลยนะครับก็ถือว่าราคาเนี้ยคบหาได้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับตัว MTQD01 นะครับแล้วก็สินค้า mototec นะ ประกัน 3 เดือนทุกชิ้นส่วนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับท่านที่ใช้ไปนะครับแล้วเกิดปัญหานะแบบว่าเอ๊ะมันเจ๊งมันไม่ได้มาตรฐานหรือมันได้ไม่ได้อะไรอย่างที่เราต้องการนะครับติดต่อทางร้านได้เลยนะครับสินค้า mototec มีประกันและมีอะไหล่ทุกชิ้นไม่ต้องห่วงนะครับตรงไหนเจ๊งซื้อแค่ชิ้นนั้นได้นะครับไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ทั้งอันนะครับเพราะว่าทางเราเนี่ยก็ ตัวแทนจำหน่ายของ mototec เจ้าเดียวเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว MTQD01 ในส่วนของท่านที่ไม่ชอบระบบพับเร็วแบบนี้นะครับหรืออยากได้ตัว bracket ตัวเล็กกว่านี้ เราก็ยังมีรุ่น MTP01 ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ เป็นซีรีส์ Polyflex เหมือนกันก็ลองย้อนไปดูกันได้ตัวนั้นก็จะถูกกว่าตัวนี้นิดหน่อยนะครับ ประมาณ 100 200 100 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนั้นจะถูกกว่านิดนึงก็วัสดุแบบเดียวกันหน้าตาอะไรเนี่ยคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าตัวนั้นจะไม่มีระบบ QD เท่านั้นเองนะครับก็ลองเลือกหากันดูนะครับ หรือว่าท่านใดอยากชมตัวจริงก็มาเช็คดูที่ร้านได้เลยนะครับ ถ้าอยู่กรุงเทพแวะมาได้เลยนะครับ ปากซอยเจริญกรุง 17 นะครับ ทางร้านมีทุกอย่างให้ดูให้ลองได้หมดเลยนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับPolyflex QD MTQD 01 นะครับ เช่นเคยนะฮะ ถ้าสนใจสินค้าชิ้นนี้นะครับ ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะครับ ในส่วนของช่องทางออนไลน์เนี่ยเราก็จะมี Shopee นะครับ ซึ่งก็จะมีทีมงานคอยอัปเดตและลงสินค้าเรื่อยๆนะครับ ก็ลองแวะเข้าไปดูไปชมกดสั่งซื้อกันได้ ผมทิ้งลิงก์ร้านไว้ใน description นะครับ ในส่วนของลิงก์สินค้าเนี่ยเดี๋ยวพอทีมงานลงเสร็จเดี๋ยวผมจะมาแปะให้ในลิงก์อีกทีก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ